อดีตประธานนปชนะคะก็ตั้งคำถามถึงผู้บัญชาการทหารบกถึงการกระทำของม็อบประชาธิปัตย์ตลอด 4 เดือนที่ผ่านมาว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่พร้อมยืนยันค่ะว่าการเปลี่ยนประธานนปชเป็นไปตามสถานการณ์และเป้าหมายการต่อสู้ค่ะ นางธิดาถาวรเศรษฐ์อดีตประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กล่าวถึงการส่งมอบตำแหน่งประธานนปช.คนใหม่ให้แก่นายจตุพรพรหมพันธ์ว่าเป็นไปตามวาระของนปช.ที่มีการจัดวางไว้ล่วงหน้าซึ่งประธานนปช.จะอยู่ในตำแหน่งได้2 ปี และตามสถานการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงรวมถึงพัฒนาการและการเติบโตขององค์กรนปช.ทั้งในเรื่องของปริมาณคนและคุณภาพขององค์กรที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยที่ผ่านมาการดำเนินงานของนปช.เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้คือการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและประชาธิปไตยที่อำนาจเป็นของประชาชนอย่างแท้จริง
พัฒนาการขององค์กรเรา จึงเป็นพัฒนาการ ที่สร้างความเข้มแข็งให้กับประชาชน ไม่ใช่ว่า ประธานนปช.แต่ละคนมารับ แล้วจะทำให้ตัวเองใหญ่โต ไม่ได้ทำให้ตัวเองใหญ่โต ไม่ได้ทำให้ตัวเอง ดูดี หรือจะไปต่อรองอำนาจอะไร ตรงข้าม การมาเป็นแกนนำนปช.และประธานนปช.นั่นหมายถึง คุณต้องเสี่ยงกับทั้งคุกตาราง นะคะทั้งคุกตารางและแม้กระทั่งถึงชีวิต แกนนำทั้งหลายขณะนี้คดีก่อการร้ายทั้งสิ้น ถึงขั้นประหารชีวิตทั้งสิ้น
นางธิดากล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำม็อบประชาธิปัตย์และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกแสดงความคิดเห็นกรณีที่นปช.เปลี่ยนประธานนปช.ว่า มีความพยายามกล่าวหาว่านปช.ใช้อาวุธจึงขอตั้งคำถามกลับไปยังพลเอกประยุทธ์ว่าตลอดระยะเวลา 4 เดือนที่ผ่านมาการกระทำของม็อบประชาธิปัตย์เป็นการกระทำที่ถูกต้องใช่หรือไม่ทั้งที่มีการไล่ล่านายกรัฐมนตรีและการบุกปิดสถานที่ราชการ
แล้วที่กปปส.ทำเนี่ยมันถูกกฎหมายหรือยังไง ไล่ล่านายก ปิดกรุงเทพ แล้วก็ไปปิดสถานที่ราชการทุกวันนี้ยังทำงานไม่ได้นั่นมันถูกกฎหมายหรือยังไรท่านประยุทธ์ แต่มีแต่ทหารไปอยู่ด้วยอ่ะคอยคุ้มกันอ่ะ การเคลื่อนไหวใดๆอย่าทำผิดกฎหมายเรารู้อยู่แล้วว่ากฎหมายไม่ได้อยู่ข้างประชาชนเลย นี่คือเหตุผล ว่าคนเสื้อแดงทำผิดกฎหมายไม่ได้ เพราะเครื่องมือ ในการฆ่าคนหนึ่งเครื่องมือในการลงโทษคน และจับคนเข้าคุกทั้งสองเครื่องมือนี้ไม่ได้อยู่ข้างประชาชนเลย
ขณะที่นายนิสิตสินทุไพรแกนนำนปช.ขอให้ประชาชนจับตาการพิจารณาคดีขององค์กรอิสระโดยเฉพาะปปช.และศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคมนี้ไปจนถึงเดือนเมษายนที่จะมีการพิจารณาคดีเกี่ยวกับรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยหลายคดีทั้งการชี้มูลความผิดอดีตประธานรัฐสภาและประธานวุฒิสภาเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญประเด็นที่มาของสมาชิกวุฒิสภารวมถึงการไต่สวนการเลือกตั้งวันที่ 2 กุมภาพันธ์ให้เป็นโมฆะ และกรณีให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเข้าชี้แจงข้อกล่าวหาเรื่องการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โครงการรับจำนำข้าวคาดว่าผลการชี้มูลขององค์กรอิสระจะออกมาในทางลบเป็นส่วนใหญ่